Voltage detector นะครับ การใช้ อันดับแรก เราจะต้อง ปรับ ไป test ว่ามันมีไฟ ที่ผ่านไหม ดูก่อนว่ามันมีไหมโดยการ test ไฟ กดไปที่ test มันจะดังนะครับ แล้วเราก็ถ้าทำแรงสูง
พี่โก้ประกอบด้ามมาเลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นช็อตกาวจะ test
เมื่อเราทำแรงสูงเราจะต้องตั้งไป
ประกอบด้ามมาเลยก็ได้พี่
ที่ 22 kV นะครับ
อ๋อ
พอตั้งไปที่ 22 kV เสร็จ เราถึงจะเอาไปจี้นะครับจี้ test แรงดัน ในสายดูนะครับ
ไหนจังหวะ เดี๋ยวจะไปทอกัน วิดีโอนะ
อันนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดรักษาชีวิตพวกเรา รักษาชีวิตพวกเราทั้งหมดนะช่างเขาไม่ได้ขึ้นกับเรานะครับ เราเป็นคนขึ้นทำงานนะครับเราต้องรักครอบครัวเรานะครับเราต้องรักอันนี้ไว้มากที่สุด อันนี้เป็นตัว save ชีวิตพวกเรานะครับ ใครจะว่าเรายังไงก็ช่างถ้าไม่มีตัวนี้อย่าขึ้นนะครับ ถ้า test แล้วเนี่ยอย่าขึ้นใครจะพูดปากเปล่าไม่ได้ จะพูดปากเปล่าไม่ได้ให้ขึ้นเลยไฟดับแล้วอย่าทำลงมาเสา เข่าท่านเนี่ยสะบ้านี่หลุดไปเลยนะครับที่จักราชมีมาแล้วครับตอนที่ผม หัวสะบ้านี่หายไปเลยครับแต่เนื้อทุกวันนี้ยังไม่รู้มันออกไปอย่างมันรุ่นน้อง
จะใช้กระเช้า
อย่านะครับ
ช็อตกาวไหมอะ จะได้เร็วใช้กระเช้าช็อตกาว
มันอันตรายทั้งหมด มันไปจับเสาไฟมันลงมามันเสาที่มันล็อกเอาไม่ได้ทำอย่างนี้ เขาจับเสา